หัตถการที่รู้อย่างนี้ทำมาตั้งนานแล้วคือการฟิลเลอร์ปาก ไม่ได้มีปัญหาเรื่องปากเลยนะ ทุกคนฟางไม่ได้อยากให้มันแบบใหญ่ขึ้นหรือว่าอะไรเลย แต่ว่าฟางอาจจะมีปัญหาเรื่องของริ้วรอยที่ปากเยอะแล้วก็ชัดมากๆนะ จะเห็นว่าปากฟางมันเป็นร่องๆๆมากๆนะคะ มีโอกาสได้คุยกับพี่ช่างแต่งหน้าคนนึง แล้วเขาก็บอกว่าวิธีการเดียวที่จะแก้ไขเรื่องของร่องปากได้ดีที่สุดก็คือการฉีดฟิลเลอร์ ฟางก็เลยไปเลยค่ะ ไป consult คุณหมอที่โอบลิฟยังคลินิกนะคะ เนื่องจากว่าฟางทำหัตถการที่นี่อยู่แล้ว แล้วก็เลยได้มีทำการแบบฉีดฟิลเลอร์ปากมาด้วย แล้วฟางให้ทุกคนดู ฟางไม่เคยคิดเลยว่าฟางจะสามารถมีชีวิตด้วยการที่ปากเต่งได้ขนาดนี้มาก่อน แต่ว่าอันนี้คือวันที่สามนะคะ ฟางคิดว่ามันน่าจะยังบวมอยู่นิดหน่อย มันจะไม่ได้บวมขนาดนี้นะ เพราะอย่างที่บอกไปว่าฟางไม่ได้มีปัญหาเรื่องไซส์หรือว่าขนาด แต่ฟางมีปัญหาเรื่องของร่องปากที่มันชัดมากๆ ใกล้ทุกคน คือมันเต็มมาก คือมันไม่มี ไม่มีร่องปากแล้ว แล้วมันทำให้หน้าเราดูแบบเด็กลงอ่ะ พอมันไม่มีแบบริ้วรอยตรงปากอะทุกคน ฉันน่าจะทำตั้งนานแล้ว คือนี่คือคิดไปคิดมา หลายรอบมากจนแบบ เออ รู้อย่างนี้ไปฉีดมาตั้งนานแล้ว <laughs> คนนึกออกปะ การฉีดฟิลเลอร์ของ อี พี ที คิว นะคะ ก็เป็นของเกาหลีแหละเนาะ เนี่ย เดี๋ยวพอมันยุบแบบจริงจังๆสักประมาณ week หนึ่งเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะคะ ว่าแบบเป็นยังไง เออ แบบถ้าสมมติว่าคนที่อยากฉีดแบบที่ไม่ได้อยากจะเปลี่ยนรูปปาก แต่ว่าอยากจะให้แบบเติมเต็มแบบพวกร่องต่างๆอะไรอย่างงี้นะคะ เดี๋ยวฟางมารีวิวให้อีกทีนึงนะคะทุกคน แต่ตอนนี้คือแบบ สวยประทับใจ แต่ก็จริงๆก็อยากให้มันยุบกว่านี้อีกนิดนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวมารีวิวนะคะ ฟางฉีดที่โอบลิฟยังคลินิกนะคะ ทุกคนก็ลอง consult ได้ เดี๋ยวฟางจะแท็กคลินิกเอาไว้ให้นะคะ สวยไปละ บาย